สวัสดีครับผมทองหล่อโมดิฟายเนาะ อ่ามาต่อจากคลิปที่แล้วผมจากคลิปที่แล้วนะที่ว่าลูกค้าผม เป็นเป็นแรงงานต่างด้าวนะ
ครับผม
นี่ครับผมแกเป็น จังหวัดประเทศอะไรนะประเทศอะไร
กัมพูชาครับ
กัมพูชาผมแกเอาลำโพงมามุงกับผมเป็นสิบสองนิ้วสี่ดอกนะอาบน้ำใหม่ผมที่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 แล้วนะ เป็นสิบสองนิ้วแม่เหล็กเท่าไหร่สาม
สองร้อยยี่สิบสามก้อน
สองยี่สิบสามก้อนยี่ห้ามิลเนาะ
ยี่ห้ามิลสามก้อน
เออยี่ห้ามิลสามก้อนเอาไว้แปดห้าแปดห้าแล้วแกก็มาโม อ่ามาโมเสียงกลางด้วยนะเสียงกลางให้ผมโมใหม่หมดครับผมนี่ผมก็เขียนการต่อนะเขียนการต่อให้เรียบร้อย
กลางด้วยครับ กลาง โอ้เสียงกลางเรียบร้อย
ก็ถือว่าฝีมือใช้ได้นะ
ครับผม
เนี่ยแรงงานต่างด้าวผมทำได้ขนาดนี้ก็เออต้อง ต้องยอมรับว่าทำได้สวยนะทำได้ดีแกทำเองเลยเนาะทำเองใช่ไหม
ทำเองครับ
ทำเองแล้วตู้เอาสูตรที่ไหนตู้อ่ะ
ตู้ดูตามคลิปตาม YouTube ครับ
อ่าดูจาก YouTube จากอะไร
ครับผม
แล้วก็มาดีไซน์เอาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า อ่าออกแบบเองเลยเนาะเกล็ดเกล็ดนี่ก็ปูเองอ่ะ
ออกเองเลย ครับผม
หนังนี่ก็คุ้มเอง
ใช่ผมเองหมดเลย
โอ้โหแน่นอนครับผมถือว่าแกเก่งนะมาอยู่เมืองไทยกี่ปีนี่เนี่ย
ก็ แปดปีกว่าแล้ว
อยู่เมืองไทยแปดปีกว่าผมทำทำได้สวยครับผมเนี่ยไม่ได้ว่าชมนะเนี่ยแกตัดลายเองอะไรเองนะ ถือว่า ไม่แพ้ช่างบางคนนะ เนี่ย แกก็ทำฝีมือเหมือนกันนะ ตู้นี้ดูจากเอ่อ ดูจาก TikTok บ้างอะไรบ้างนะ YouTube Facebook นะ
ครับผม ครับ
ไปก๊อปปี้เข้ามาบ้างอะไรบ้าง
ใช่
เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะว่าตู้ตีเองทำเองโหทำได้สวยนะเนี่ยไปไปเปิดร้านได้ <laughs> ได้เลยนะที่กัมพูชานะกัมพูชาเขาว่าอะไรสวยอ่ะถามอะไรภาษาเขมรอะ
สะอาดครับสะอาด สะอาด
สะอาดใช่ไหม
ครับผม
ถ้าถ้าถ้ากับอะไรนะเขาเรียกผู้หญิงสวยเขาว่าอะไรผู้หญิงสวย
ผู้หญิงสวยกระหม่อมสะอาด
กระหม่อมสะอาดนะผู้หญิงสวยผมก็พอจะรู้ไง <laughs> กระหม่อมกระหม่อมอะไรนะกระหม่อม
กระหม่อมสะอาดสะอาด
กระหม่อมสะอาดสะอาดนี่คืออะไร สาวสวยๆ
สวยสวยสาวสวยสวย
โอ้โห ถูกใจเลยนี่ครับผมสเปคคอนนี่ก็ใส่เองนะ
สาวสะอาดสะอาดเนี่ย
นะสเปคคอนนี่ใส่เองใช่ไหม
ครับไปเองครับไปเอง
ใส่เองโอ้สวยนะแกทำสวยนะเนี่ยไม่ได้ว่าชมครับผมนะ ทำสวยสายฟงสายไฟก็โอเคนะ วันนี้ก็มาดูว่า power ใช้ตัวไหนขับตัวนี้เป็นเป็นเป็น เอ อี ใช่ไหมซื้อซื้อมาเองเนาะ
เออี ซื้อมาเองครับ
ซื้อมาเองแกเอามาให้ผมทดลองนะให้ต่อให้ด้วยแล้วก็ให้ต่อแล้วก็แต่แกก็ต่อเองแหละแต่ผมแกมาใส่ดอกแกก็เลยเอาตู้มา
เอามาโม่ด้วย
test ดูเนาะ เป็น เอ อี นะ หกพันวัตต์ตัวนี้ขับสี่ดอกเลยใช่ไหม
หกพันเทอร์โบ ขับที่ดอกเลยครับ
ขับสี่ดอกเลยสี่ดอกเลยเป็นเป็นอนุกรมนะ นี่ผมอนุกรมนะ อนุกรมอนุกรมก็จะลงที่ประมาณ ไม่สองโอห์มนะหนึ่งจุดห้านะเพราะว่าเพราะว่าตัวนี้ผมทำไว้ไปที่ไว้ละสามสามโอห์มครับผมตัวนี้ทำไว้ใหม่นะ ขั้วละขั้วละสามโอห์มครับผมไม่ใช่ขั้วละสี่โอห์มนะจะลงที่หนึ่งจุดห้าผมลงที่หนึ่งจุดห้า อนุกรมแล้ว ถ้าโดยปกติจะลงสองนะหนึ่งหนึ่งใช่ไหมถ้าเป็นสี่สี่โอห์มนะ เออถ้าสี่โอห์มสี่โอห์มถ้าอนุกรมแล้วก็จะสี่ดอกนั่นก็จะลงหนึ่งแต่นี้สามโอห์มก็จะหนึ่งจุดห้านะ ประมาณนั้นนะ เรื่องโอห์มก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เสียงกลางก็จะเป็นของผมนะเอามา test คร่าวๆครับผมใช้ขยายบ้านขับนะ เนี่ย เอ อี แปดหกตัวนี้ขับสี่ดอกครับผมฟิตแรงใจล่ะฟิชชิ่ง เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับของผมนะไม่ยอมพังสักทีครับผม ไม่มีแบตไม่มีอะไรนะเกาะตรงๆนี่ครับผม จะมา test กับสิบสองนิ้ว สิบสองนิ้วสี่ดอกแม่เหล็กสามชั้น สิบห้ามิลร้อยแปดห้านะทำตู้เองอะไรเองโอ้โหครับผมถือว่าโอเคนะ เปิดร้านได้เลยนะเนี่ยที่ถ้าไปอยู่ที่บ้านเนาะก็พอทำได้นะเปิดได้อะไรได้เดี๋ยวลองฟังเสียงให้ดูเสียบ switching หน่อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม วันนี้ก็มาฟังเสียงด้วยเฉพาะรถแห่นะเฉพาะรถแห่วันทักทายหน่อย ดอนคาเคครับผมนี่มาฟังเสียง
สวัสดีครับ
ลองฟังเสียงกันดูครับผม
អូត្រណងអើយហើយថានឹងអើយភ្នំមារុងអូក្រមុំបងអើយថាមកអុយភ្នំរុងភ្នំមកលើនឹងអើយចាំងក្រុងទីផ្លាវ៉ានឹងហើយបតោក្មេរាបងដើរពីព្រឹងថារត់ដល់ថ្ងៃបេបងចង់ទៅក្មេថាបងត្នាមមកស្រីស្ដា
ก็ถือว่าโอเคผมนะเสียงเป็นไงเสียง
เสียงโอเคแล้วครับ
โอเคแล้วนะโอ้โหทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแจ่มครับผม
ครับผมหนักเสียงแน่น ครับผม
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ